Preview.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Life Good Channel นะคะ มาอยู่กับรายการ Chick Menu เมนูสุดชิคค่ะ กับแพรดวงชีวัน
และมินลิจิเลตค่ะ
แน่นอนนะคะ รายการของเราเนี่ยก็เป็นเมนูชิคๆค่ะ ที่คุณสามารถทำได้เองง่ายๆที่บ้านด้วยไมโครเวฟ แอล จี เครื่องเดียวค่ะ
น้องแพรรู้ไหมคะว่าเมนูนี้คืออาหารฝรั่ง
ฝรั่งเหรอคะ
ใช่แล้ว
อะไรทำสเต็กทำสปาเกตตี้เหรอ
ไม่ ไม่ใช่มันก็คือบาร์บีคิว
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวใช่
อ๋อ
ปกติทั่วไปน้องแพรคงจะเอาแบบว่าหมูไก่ปลาหมึกนู่นนี่นั่นมาทำ
ใช่ก็ ไม่ได้หรอ
ของเราต้องชิคกว่านั้นค่ะเพราะเราจะเอาเบคอน
อ่า โห
เอาเบคอนมาทำเธอ
พี่เมนรู้ได้ไงว่าค่ะชอบกินเบคอนมากเลย วันนี้
อืม
Chick Menu เมนูสุดชิคของเรานั่นก็คือ
บาร์บีคิวเบคอน
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกของเรานะคะนั่นก็คือเบคอนค่ะ นี่เลยไม่ต้องไปเสียเวลาหมักเนื้อไก่อะไรให้วุ่นวายเบคอนเนี่ยผ่านกรรมวิธีมาแล้ว
อืม ใช่แล้ว
ต่อมาก็คือพริกหวานค่ะ สับปะรดมะเขือเทศราชินีนะคะต่อมาก็คือหัวหอมค่ะหัวหอมใหญ่แล้วก็เอามาหั่นให้เป็นแบบชิ้นพอดีคำเพื่อเวลาเสียบบาร์บีคิวเนี่ยก็จะได้แบบสุกทั่วๆกันนะคะ
อืม อืม อืม
ต่อมาก็คือแครอทค่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแครอทที่เราเนี่ยนำไปลวกแล้วก็คือการใส่น้ำแล้วก็เอาไปลวกในไมโครเวฟประมาณห้านาทีนะคะ
เรียกว่าง่ายนะ
อืมเพราะว่าแครอทเนี่ยเราต้องลวกก่อนเวลาเข้าไปย่างกับอย่างอื่น ถ้าเราไม่ลวกก่อนจะสุกไม่ทันกัน
สุกช้า
อ่า
อืมมาดูด้านนี้ดีกว่า
ค่ะ
มีซอสพริกค่ะ
อืมค่ะ
ซอสมะเขือเทศนะคะแล้วก็พริกไทยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ใบออริกาโน
อันนี้อะไรคะ
แล้วก็ผงพาปริกา
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาถึงขั้นตอนของการลงมือทำงำงำงำมาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ
ใช่แล้ว
คือการเสียบบาร์บีคิว
ถูกต้องแล้ว
ซึ่งเราก็ต้องมีไม้
ต้องไม้ประมาณนี้เนาะ เอาไม้แบบว่า
ใช่แล้ว
ถ้าใครไม่มีอย่างน้องแพรซื้อไม่ได้เงี้ยก็ไปไปตัดต้นไม้ไผ่มาได้ไหม
จะเหลาไหวเหรอคะพี่มิ้น
ขยันไง
แหมไม่ไหวมั้งซื้อง่ายกว่านะคะมีทั่วไป
อ๋อ อืม
อ่ะ
ทำไงต่อ
ให้ประจำคนละอัน นี่นะคะ ขั้นตอนของเรา
เอาบาร์บี้เอาเบคอนออกมา
อ่า ห้าหนึ่งอัน เดี๋ยวเราจะสอนการเสียบนะคะ
แล้วไงต่อ
คือเบคอนของเราเนี่ยต้องพับครึ่งก่อน
พับครึ่ง
เพื่อ ไม่ให้มันแบบบางเกินไปอาจจะขาดได้เวลาเสียบมานะคะ พับครึ่งประมาณนี้
อืม อุ้ยน่ากินจังเลยอะน้องแพร
ยังค่ะ
ยังยังยังเหรอยังเหรอ
แหมเห็นของสดไม่ได้เลย เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เพื่อเวลาเราจะได้เสียบต่อ
อ่ะ แล้วก็เลือกใส่ตามชอบเลย
ชอบอันไหนหยิบอันนั้นเลย เราชอบสับปะรดแหละ
ฉันก็จะหยิบ
เราใส่สับปะรดก่อน
ไม่หยิบก็ได้ หยิบสีนี้ก็ได้ ฉันพยายามเสียบอยู่
ดันแน่นนิดนึง
โอเค
เสร็จแล้วอย่าเพิ่งดันลงไปนะคะ เพราะเราจะเอาเบคอนเนี่ย พัน
พันทับอีกรอบหนึ่งเหรอ
ทับขึ้นมาแบบนี้ นี่
ฉันว่าเขาต้องเสียบยังไง ฉันก็เสียบตรงกลาง
ต้องมัน
เธอเธอต้องเสียบอย่างนี้ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เสียบแนวขวางได้เพราะเราต้องพันเบคอน
เอาเหรอ เอาเหรอ ฉันนึกว่าเสียบแนวตั้งฉันก็เสียบ
นี่
ดูดีจังเลยอ่ะ
อ่า และฝีมือการเสียบ
อ่ะเคลียร์พื้นที่ให้
บาร์บีคิวของแพรก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
วางเลยค่ะดูดีจังเลยน้องแพรเจ๊ทำหมดเลยแล้วเนี่ย
อืม หรอแล้วไงกินได้เลยไหม
ใช่ลำทำ ซอสดีกว่า
อ่ะ
เพื่อจะได้รสชาติแบบว่ากลมกล่อมน่ารับทานมากขึ้น
เริ่มเลยค่ะพี่มิ้น
หน้าที่ปรุงของน้องแพรสิคะน้องแพรลืมหน้าที่ตัวเองได้ไงอ่ะเจ๊ส่งให้
เราไม่ เรามีหน้าที่อะไรของพี่มิ้นบ้าง
นี่ไงส่ง
โอ้ย
ซอสพริกค่ะน้องแพรเริ่มได้ซอสพริกนะคะ
ใจดีมากเลยค่ะ เราชอบกินเผ็ดขาว เพราะฉะนั้นเราจะใส่ซอสพริกเยอะหน่อย
นี่ซอสมะเขือเทศนะคะ
คือเวลาปรุงเราบอกแล้วว่าปรุงตามใจชอบแต่ต้องกะปริมาณเท่านั้นเอง
อืม อันนี้ผงพาปริก้าเพิ่มความเผ็ดค่ะ
ผงปาปริก้านะคะ อุ้ยหกอ่ะ อุ้ยหก
นี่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 นางไปปลูกต้นพริกมาเหรอ ใส่ซะเยอะเชียว
เราชอบกินเผ็ดน่ะ
อันนี้พริกไทยค่ะ
พริกไทย อ่า
ใส่ลงไป
โรยสักหน่อย ออริก้า
no
อะไรคะ
ไม่มี no เหรอ
แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ
ไหนโชว์โชว์โชว์ซิคนเสร็จยัง
นี่ เธอเห็นพริกลอยไหม และนี่ก็คือน้ำซอสของเรานะคะ
เรียบร้อยแล้วน่าทานมากเลยน้องแพร
ค่ะ แล้วก็จะ
อ่ะ
ราด
ราดลงไปเลย
ราดไปเลย
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ราดซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อมาคือการนำเข้าไมโครเวฟด้วยไฟแรงสูงหนึ่งนาทีค่ะแล้วก็ออกมาดูก่อนถ้ายังไม่สุกนะคะก็เข้าเวฟต่ออีกหนึ่งนาที
อืม ค่ะ
น้องแพรไปเลย
โอเค อือหือจ๋า
น้องแพร
อะไรร้อนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันติ๊ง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 ตองแล้วไง
อ๋อดาวเหรอบาร์บีคิวของเรา
ถูกต้อง
สองนาทีโอเคค่ะเอาบาร์บีคิวก่อน
อะไรอะไรอะไร
เธอมันโอเค
นี่ น้องแพรทำไมมันดูดีจังเลยอ่ะ นี่เลย
เราเริ่มจัดจานไหม
เจ๊จัดจานมาให้แล้วน้องแพรหน้าที่สำคัญมากเลยของเจ๊
อือหือ จ้า แล้วนี่บาร์บีคิวของเรานะคะ
เรียกว่ามันดูเข้าเนื้อเนาะ
มาก
ดูดีอ่ะ
คือเอาจริงๆเบคอนแบบปกติเปล่าๆก็อร่อยแล้ว นี่
นี่เลยเจ๊ขอโรยอ่ะน้องแพรโรยไป
ผงพาพริกค่ะ
เพิ่มความเผ็ดร้อน พริกไทยพริกไทย
พริกไทย พริกไทยพอละฉันว่า
อ่าอืม
อ่า
อุ๊ยข้าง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 ๆถึงข้าง
คือลมพัดไง ข้างจานเหรอข้างๆอาหารส
โคมไฟ เฮ้ยดูดีดูดิโชว์
ิ อ๋อ สวยสวยอยู่
นี่สวยงามมากเลยเอาลงดีกว่า
ดีมาก นี
แน่นอน
่
present เลย
และนี่ก็คือบาร์บีคิวเบคอนของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะน่าทานมากเลยอ่ะน้องแพร
ถูกต้องวิธีการทำก็ง่ายๆ อย่าลืมเอามาลองทำกันดูนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ อาหารดีๆเนี่ยเราต้องขอขอบคุณไมโครเวฟ แอล จี ค่ะ ที่เป็นตัวช่วยดีๆทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้น With แอล จี it's not impossible ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และสามารถติดตามชมรายการของเรานะคะ เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มไทย ดอท คอม สแลช ไลฟ์กู๊ด ค่ะ ครั้งหน้านะคะ เราสองคนสุดแสนจะสวยงามที่สุดในเลิกล่านนะคะ จะมาทำเมนูชิคๆอะไรอีกนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ
อย่าลืมเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
Preview.